เอาแล้วครับเรามาต่อกันจากตอนที่แล้วกันเลยหลังจากที่เรานอนหลับที่บ้านไวฟุหนึ่งคืนเออเออเช้าแล้วเหรอเนี่ย แล้ว แล้วไวฟุอยู่ไหนอะเอาชิปชีไป เอ้าเธอไปไหนแล้ว เอาเวร ทิ้งเรานอนอยู่คนเดียว เออแล้วฉันก็ห่มผ้านวมอยู่ด้วยเหรอเนี่ย
侬醒伐？
อ๋อ ตื่นแล้วเหรอ เออเอออรุณสวัสดิ์
昨天夜到，侬倒了沙发高头就困着了。
นายนอนหลับลงบนโซฟาเมื่อคืนเนี่ย
随后我怕侬受冷，所以帮侬盖了被头。
อือ ฉันก็กลัวว่านายจะหนาวหรือเปล่าก็เลย อะไรห่มผ้าให้เหรอกลัวว่าจะเป็นหวัด ฉัน ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรแปลกๆใช่ไหม
嗯，侬想做啥奇怪的事体啊？
อะไรอะไรคือแปลกๆเหรอ อ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร ผมสบายดีครับไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
我准备去读书了。
ฉันต้องไปโรงเรียนแล้ว
下半日放学的辰光，侬来接我可以伐？
เธอมารับฉันหลังเลิกเรียนได้ไหมฉันจะกลับแล้วอ่ะ เอาได้แน่นอนเอาตกลงต้องไปรับเหรอ
搿么我就放心多了。
อ่าฉันโล่งใจจัง
侬好来接我放学，我想应该勿会得有人再敢来敲我竹杠了。
ไม่มีใครกล้ารังแกฉันแน่ถ้าคุณอยู่กับฉัน อืมไม่มีปัญหาเลยอ่ะฉันจะพาคุณกลับบ้านเอง ต้องการให้ฉันเดินไปส่งที่โรงเรียนด้วยไหม
用勿着，埃日坏学生勿会得介早醒的。
อ๋อไม่เป็นไรหรอกไอ้พวกบูลลี่ฉันมันตื่นสายอะยังไงก็ตามอะไปรับฉันจากโรงเรียนห้าโมงนะ เออเดี๋ยวนะ เกือบลืมถามไปไปโรงเรียนอะไรเหรอ
木棉花中学。
อ๋อโรงเรียนโรงเรียนมัธยมนุ่น <laughs> โรงเรียนมัธยมนุ่นเหรอใช่ไหมเนี่ยผมแปลถูกปะ อ๋อนั่นมันโรงเรียนหญิงล้วนใช่ป่ะ
对个，侬晓得地址伐？
ใช่แล้ว เออรู้จักรู้จักหรือเปล่าว่ามันอยู่ที่ไหน อ๋อแน่นอนรู้จักเออห้าโมงก็เดี๋ยวฉันไปรับที่หน้าประตูเนาะ
好啊，葛么我去读书啦。
อ่าได้เลยงั้นฉันไปละ
屋里冰箱好像还有眼冻了海个肉，侬肚皮饿了可以烧来吃。
โห มีอาหารด้วยเหรอ มีเนื้อแช่แข็งอยู่ในตู้เย็นน่ะนายกินมาได้เลยนะถ้าหิว
厨房间还摆了眼方便面，也可以吃个。
และก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่ในครัวด้วย โอเคไม่มีปัญหาเลยดูแลตัวเองด้วยนะ
葛么下半日再会，拜。
อืมแล้วเจอกันตอนบ่ายๆเย็นๆนะบ๊ายบาย อู้ เธอเป็นคนดีมากเลย คนแบบนี้เหรอที่จะทำลายโลกอ่ะ เออเนาะ แต่คนละไทม์ไลน์อ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เธอให้ฉันหลับนอน แถมยังมีอาหารให้อีก ฉันคิดไม่ออกเลยว่าทำไมเธอถึงทำแบบนั้นในไทม์ไลน์ของฉัน เมื่อฉันกลับไปที่ไทม์ไลน์เดิม ฉันต้องค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ฉันละอายใจเหลือเกินที่ต้องกินของเธอ และฉันจะไม่ทำแบบนั้นแน่ ฉันจะหาเงินมาให้เธอก่อนที่เธอจะเรียนจบ หมายถึงเลิกเรียนนั่นแหละ ไม่เรียนจบอะไรล่ะ <laughs> โดยวิธีนี้ฉันสามารถเลี้ยงอาหารเย็นเธอกลับได้ เอาละเริ่มเลย ตอนนี้ฉันจะต้องหาที่ที่สามารถทำงานได้ในวันนี้
A few moments later.
เฮ้ย ไอ้ลุง ลุงร้านขายของชำ พวกเขาบอกว่าลืมเอาสินค้ามาจากโกดังที่ร้านเมื่อเช้านี้ อืม และผมก็ไปไม่ได้ด้วยอ่ะ ผมต้องอยู่ที่ร้าน แล้วถ้าให้ผมจัดการล่ะครับ เป็นยังไง คุณก็ไปหยิบสต็อก ผมจะอยู่ที่ร้านให้อะไรเงี้ย จริงเหรอ โอ้ จริงแล้วเนี่ย อืม คุณยินดีช่วยอย่างนั้นเหรอครับ ใช่แล้ว เชื่อใจผมได้เลยครับ เชื่อมั่นเลย ฉันจะเชื่อใจนายแน่นอน ฉันจับตาดูนายมานานแล้ว ฮะ เออจับตาดูผมเหรอ คือยังไงวะเนี่ย ใช่แล้ว คุณมักจะมาทานอาหารที่ เค วาย Cafe ที่นั่นแหละ ผมประทับใจในตัวคุณมาก คุณไม่ใช่คนเลวแน่นอน โอ้เออ ฉันจะจ่ายให้หนึ่งร้อยหยวนเมื่อทำเสร็จแล้วตกลงไหม ร้อยหยวนเลยเหรอ โอ้โห ได้แน่นอนครับ แล้วผมต้องทำอะไรบ้างเนี่ย โอ้ งานมันง่ายนิดเดียวก็แค่ยืนลงทะเบียนลูกค้านับเงินทอนอะไรประมาณเนี้ย โอเค ให้ฉันเปิดประตูให้นายแล้วกันมา ตามมานี่ ไปเปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มหลังเคาน์เตอร์นะ รีบไปเปลี่ยนก่อนที่ลูกค้าจะมาเถอะ โอเคครับ ไม่มีปัญหา โอเค ฉันจะไปละ สุดยอดเลย ตอนนี้ฉันสามารถหาเงินเลี้ยงอาหารค่ำไวฝูได้แล้ว จ้า เสร็จแล้ว พอดีเลยนะเนี่ย ชุดเนี่ย โหมันดูเท่ดีมากเลยนะเนี่ย ดูดีเลยทีเดียวเชียวล่ะ เอาละงานก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอะนะ kiwi24ทำงานหนักตลอดทั้งวัน kiwi24ไม่ยอมถอย แม้งานจะยุ่งมาก แม้ขนาดผู้บรรยายอย่างฉันก็ยังนับถือเขาเลย โอ้โห ฉันกลับมาแล้ว โอ้กลับมาแล้วล่ะครับ เป็นยังไงบ้างอะไปนานเลยนะเนี่ย เอานี่ นี่คือค่าจ้างของเธอ โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ กียี่กีวียี่สี่รับเงินหนึ่งร้อยหยวน โอ้ขอบคุณครับสุดยอดเลยได้เงินแล้ว ที่จริงฉันมาสายเพราะฉันไปซื้อของขวัญให้คุณด้วยนะ โอ้จริงเหรอครับอืมคุณที่ใจดีจริงๆเลย ใช่แล้วเพราะฉันอยากจะขอบคุณที่เธอช่วยเหลือฉันวันนี้ ฉันเฝ้ามองเธอมานานมากแล้ว ฉันคิดว่าเออของขวัญชิ้นนี้คือสิ่งที่คุณต้องการทำไมมันถึงเฝ้ามองเรานานมากครับน่ากลัวนะเนี่ย จริงเหรอครับอะไรเหรอ นี่ไง เออ เดี๋ยวนะ ลุง นี่มันชุดผู้หญิงนี่ครับ ใช่แล้วอืมน่าจะขนาดพอดีนายเลยนะเนี่ย เออขอบคุณมากครับ อย่าลืมลองสวมดูล่ะเมื่อกลับถึงบ้านแล้วว่ามันขนาดพอดีไหม เออโอโอเคครับขอบคุณ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณสำหรับทุกสิ่งเออแล้วก็เครื่องแบบเธอนั่นน่ะฉันขอได้ไหม เออโอเคครับ ก็ลาก่อนไอ้ลุงนี่แปลกๆ <laughs> เออแล้วก็ไว้ไว้เจอกัน ลุง ลุงมันซื้อชุดผู้หญิงให้เราทำไมวะ คนคนนี้แปลกมากเลยนะเนี่ย ทำไมถึงซื้อชุดผู้หญิงให้ฉันน่ะ นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ยช่างมันเถอะฉันฉันสายแล้วเฮ้ยไปรับไวฟูไปรับไวฟูลืมลืม ฉันต้องไปรับไวฟูที่โรงเรียน ไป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  นี่คือโรงเรียนมัธยมนุ่นใช่ไหมเนี่ย ฉันจะรอเธอตรงนี้ kiwi24รอไวฟูไปแล้วสามสิบนาที มีผู้เออมีนักเรียนจำนวนมากออกมาจากโรงเรียน อืมทำไมเธอถึงไม่มาสักทีนะ ครูเรียกเธอหลังเลิกเรียนหรือเปล่าเนี่ย อืมฉันรู้สึกเหมือนคนอื่นเขาไปกันหมดแล้วนะ ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่แล้วอะ ฉันรู้สึกไม่ดีเลยนะเนี่ย โอ้ สวัสดีเธอตามหาใครอยู่หรือเปล่าอ่ะ เออเยี่ยมเลย เออผมกำลังรอคนบางคนอยู่ครับ รอเหรอรอใครอยู่ห้องไหนเหรอ เออผมกำลังรอใครบางคนที่ชื่อว่าไวฟุ <laughs> ไม่ใช่ เขาไม่ได้ชื่อไวฟุเองไปเรียกเอง ไวฟุนั่นชื่อคนจริงๆเหรอ เออ คือผมรู้แค่ชื่อนี้นะครับ โอ้แย่แล้วโดนสงสัยไปเนี่ย โรงเรียนนี่ไม่มีคนชื่อนั้นหรอกพ่อหนุ่ม เอองั้นไอ้ผมเข้าไปข้างในหาเธอได้ไหมครับ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้นี่โรงเรียนหญิงล้วน ผู้ชายห้ามเข้าใช่ไหม เออ เออก็จริงนะครับที่จริงแล้วผมเป็นผู้หญิงอะ ฮะ อีกแล้ว <laughs> เอ็งใช้มุกนี้อีกแล้วเหรอเฮ้ยเลิกยุ่งกันเถอะฉันเห็นชัดเลยว่าแกเป็นผู้ชาย หันหลังแล้วก็กลับไปซะ โอ้ได้โปรดเธอคุณแหกกฎครั้งเดียวไม่ได้หรือยังไงอะ ออกไปจากที่นี่ได้ยินไหม ก็ได้เฮ้ยแต่เราได้ชุดผู้หญิงมาเนี่ยเมื่อกี้ใช่ปะใส่เข้าไปได้ไหม เฮ้ยทำยังไงดีนะ เฮ้ยเดี๋ยวสิ เอ้ยรออยู่ที่นี่คงไม่ใช่เป็นความคิดที่ดีแล้ว อืม ฉันมีนั่น เอาละ นี่ไงว่าเลย โอ้พ่อหนุ่ม ดูสินี่ ผมเป็นผู้หญิงจริงๆนะดูสิ ได้โปรดให้ผมเข้าไปนะครับโอ้โอ้ ผมเป็นผู้หญิงจริงๆได้โปรดได้โปรดได้โปรด ได้โปรดนะครับได้โปรด หุบปาก หุบปาก เอ้ยฉันจะให้เธอเข้าไปแล้วกันออกมาทันทีนะถ้าเจอเพื่อนเข้าใจ ขอบคุณมากครับท่าน เอาละ แต่แล้ว โอ้นางโดนบูลลี่ เอ๊ะ มาสระผมกันเถอะ เออ รู้สึกยังไงอะฮะ รู้สึกดีใช่ไหม <laughs> น้ำนี่อยู่ในสวนล่ะจะบอกให้ ส่วนน้ำนี่ก็เป็นน้ำถูพื้นสกปรก เป็นยังไงได้รับมันแล้วเป็นยังไงบ้าง ต้องการอีกถังไหมอะฮะ มาลองน้ำในห้องน้ำกันดีกว่า <laughs> เฮ้ยความคิดที่ดี ยังไงก็ตามนี่คือห้องเรียนของเธอนับจากนี้ ฉันจะย้ายโต๊ะและเก้าอี้ของเธอมาที่นี่ <laughs> ขอบคุณฉันสิ ทำไมไม่พูดเลยล่ะฮะ แล้วนี่เจฮีกับวังกังไปไหนแล้วเนี่ยบอโดนพลังคลื่นเต่าเราไปแล้ว บอกฉันสิ เปิดปากเดี๋ยวนี้ เจฮีกับวังกังไปไหน ฉันได้ยินว่าพวกเขาไปหาเธอเมื่อคืน
我勿晓得。
ฉันไม่รู้ พูดอะไรนะ
我勿晓得。
ฉันบอกว่าฉันไม่รู้ พูดเดี๋ยวนี้ หรืออยากจะโดนน้ำในห้องน้ำเหรอฮะ ไวฟู ฉันได้ยินแล้ว ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยเธอ อุ้ย สมัยสภาพ ไวฟู เกิดอะไรขึ้น